ครับ ปลาสวาย
Oh my god.
ได้พี่ ครับเราติดที่ผ้าหน่อยนะผ้าบังนี่ครับโอ้ไม่ใช่ฝีมือผมนะครับนู่นครับฝีมือพี่เขานะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับผม ปลาอะไรนี่เขาเรียกชาวบ้านเจ้าปลาอะไร
สบายเหมือนกัน
อ้าวแล้วก็พูดเหมือนกันนี่หว่า
สบายสบายเหมือนกัน
สบายสบายเหมือนกันอันนี้ลูกไซส์เล็กอันนี้เป็นลูกนะครับ
โอ้ไซส์เล็กไม่เล็กนะใหญ่นะเนี่ยมันเล็กแล้ว
ใหญ่อะใหญ่สามบ้านเจ้าไหม
ใหญ่ใหญ่
อ๋อแล้วโอเคครับเดี๋ยวเอาคืนของพี่เขาก่อนนะครับ ตอนนี้เบ็ดพี่เขาเป็นนี่แหละ นี่ครับผมหลังจากที่เรารอกันมานาน
นี่ไงปลาดุกนะปลาดุกลอยอยู่นี่
สุดก่อนดีกว่า
<laughs> ตัวซอยหั่นเป็นเนื้อเป็นเนื้อแล้วก็ลาบปลาเคยกินไหมพอก้อยปลาน่ะ เราจะเพิ่มก้อยปลาก้อย
ไม่ได้นะปลาดิบ
ก้อยใส่มะนาว
ญาติอะไรนะใบไม้เหรอพี่ใช่ไหมใบไม้ในตับเหรอ
แล้วตับก็ปล่อยแพะเขาไปกินใบไม้ออกสิ
ปล่อยแพะอย่างนี้ต้องลำบากแก่อีกแล้ว
<laughs> สองแต้มแล้วครับสองตัวนี้เกือบโลกว่านะ
ไม่รู้เลยผมไม่ใช่ตาช่าง
<laughs> สาวครับ โอ้โหได้แค่มองครับเขาไม่สน สาวเอ้ย เอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยหุ่นดีจังวะฮัลโหล
ไม่ค่อยได้ยินหรอกฮะ
หุ่นดีจังวะ
หุ่นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้บอกได้เลยเขามองแต่
เฮ้ยพันลำของเรา
อ๋อใช่ครับ
ทุกวันไหม
ทุกวันเลยครับ
โอ้เป็นยังไงรู้สึก
ดูตาดิ อยากรู้เหรออยากรู้เหรอว่าเป็นไง
รู้สึกยังไง
บอกตามบอกแบบยังไงดีวะ
บอกความรู้สึกที่เรา
ความรู้สึกเหรอ
ความรู้สึกเลย
ความสุขที่แท้จริงอ่ะมันมีอยู่จริงเลยบอกแค่ว่าให้คุณอ่ะเปิดใจที่จะกล้ารับมันแค่นั้นแหละ
ไม่ รู้สึก
บุคลิกไม่เหมือนกัน
สายเขียวสายเขียวเรา
สายเขียวครับ
สายเขียวไม่ใช่สายเหลือง
ไม่ใช่ครับ
เหลืองไม่ใช่
สายเหลืองไม่ค่อยเท่าไหร่ มีค่อยใช่ไม่ใช่
มันก็สนามจะเริ่มเร็วขึ้นมั้ง
โอ้โห
มันดีจัง สาวครับ
มอง
รอด้วยครับ สาวครับ โอ้โหได้แค่มองครับเขาไม่สน สาวเอ้ย เอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยหุ่นดีจังวะฮัลโหล
ไม่ค่อยได้ยินหรอกฮะ
หุ่นดีจังวะ
หุ่นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้บอกได้เลยเขามองแต่ อะไรอย่างนี้เขาแล้ว
โอ้โหเขามองฮอตตีนเลยเว้ย
บอกแล้วเขามองฮอดวาสนาคนเด้เขาไม่กล้าเหลียวลงมาหรอกต่ำๆอย่างเราอ่ะ
เฮ้ยมาวัดอย่างเราก็ไม่ชมเว้ย
ของเรามันก็แค่เวรกรรม
ว่าแต่
วาสนาก็ได้เลย
ว่าแต่ซกท้องเลยไหม
ปล่อยเขาเถอะ ปล่อยให้เขามีอนาคตที่ดีเปล่า อย่ามาลำบากกับเราเลย
อย่ามาอยู่กับเราเลย มีพริก มีเกลือกินเกลือ
ครับผม เดี๋ยวตามไปใหม่พี่
เคยมีพริกกินพริกเกลือกินเกลือ ถ้าวันนี้มีเกลือยังไง
เฮ้ยอยู่กับพี่ไม่มีอด
แต่ไม่มีกิน
เอาฟังดีๆอยู่พี่ไม่มีอด
แต่ไม่มีกิน เดี๋ยวพี่ไม่มีอดแต่ไม่มีกินอีก
ไอ้ที่ไม่มีอดคืออะไร
เอาฟังคำหลังให้ดีเลยพี่
ไม่มีอด
ไอ้ที่ไม่มีอดคืออะไร อะไรที่มันไม่อด
อด อดอย่างเดียว
มีอย่างเดียวที่ให้เธอได้
คือ
อ่ะรอยยิ้มรอยยิ้ม
เออ เออเยี่ยมเหรอ
ตอนเนี้ยเมื่อกี้ดังเมื่อก่อนอ่ะผมก็มาวิ่งผมก็ออกกำลังกายเขาเนี่ยแหละไปมาหาว่าผมบ้าเอาเลิกคุยเลย
บ้า
ผมฟังอูทูแล้วผมร้องเพลงตามหาผมบ้าเพราะอะไรวะ
อะไรวะ
ผมเลิกคุยเลย
เขาแค่ เออ
ไอ้มึงไม่เคยมีดนตรีในชีวิตอ่ะ
<laughs>
กูออกกำลังกายไปด้วยกูฟังเพลงไปด้วยพาเราเป็นคนบ้า
วันนี้มายังไม่ทันได้
เลิกคุยเลยพูดมาจาคุยกันตั้งนานเพิ่งพูดจาไม่เอาผมเลิกคุยเลย ผมยอมเลย
ลองเพลงก็บ้าบ้าไงวะ
คุยกันออกกำลังกายด้วยกันคุยกันพูดเข้าหูคำเดียวเลย
เออ เฮ้ยพันลำของเรา
อ๋อใช่ครับ
ทุกวันไหม
ทุกวันเลยครับ
โอ้เป็นยังไงรู้สึก
ไม่เชื่อ ดูตาดิ อยากรู้เหรออยากรู้เหรอว่าเป็นไง
รู้ รู้สึกยังไง
บอกตามบอกแบบยังไงดีว่า
บอกความรู้สึกที่เราเป็นอยู่แล้วความรู้สึกเลย
เอาความรู้สึกเหรอ ความสุขที่แท้จริงอ่ะมันมีอยู่จริงเฮ้ยขอแค่ว่าให้คุณอ่ะเปิดใจที่จะกล้ารับมันแค่นั้นแหละ
เออ ไม่รู้สึกเป็นไรอารมณ์ดีแล้วเวลาที่เราได้สัมผัส
บอกไม่ถูกหรอกนะแล้วแต่คน
กับ พลังใบ
บอกไม่ถูกหรอกมันแล้วแต่คน แต่ละคนแต่ละบุคลิกไม่เหมือนกันประมาณนี้ใช่
สายเขียว สายเขียวเรา
สายเขียวครับ
สายเขียวไม่ใช่สายเหลืองเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เหลืองไม่ใช่
สายเหลืองไม่ค่อยเท่าไหร่ มีค่อยไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยว่าเดี๋ยวมีกับสาวเพศสองทักมาคือมันผู้หญิงเลยเว้ย เดี๋ยวจะให้ดูแชททาง TikTok นะ
ว่า
เอ้าเขาไปเสริมนมมาเหมือนผู้หญิงเลยจะให้ดูนี่นี่นี่แชทกับกันเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยสาวลาวใต้จำปาสักอ่ะเดี๋ยวมาดูนี่เหมือนผู้หญิงเลยเข้าไปดูนี่ เสริมไปเสริมเขาบอกเขาไปเสริมนมมาเนี่ย สาวสองอ่ะเนี่ย
อืม
เหมือนหญิงไหม
มันอยู่นะดูมันเผิน
เนี่ย
อ่าฮะ
เนี่ยเหมือนผู้หญิงนะ หรือเราจะเป็นสายเหลืองดีปะ
<laughs> ไม่อะเอาเลย
โอเคบ้านเกิดอยู่ไหนวะ
บ้านเกิดผมเหรอ
เออ
เกิดอยู่กาญจนบุรีครับ
นั่งคุยกันหรือเปล่านั่งนั่งนั่งนี่นั่งนั่งนั่งคุยกันได้ไหม
นั่งไหนนู่น พี่เอานู่นดีกว่า
อ๋อเดี๋ยว เอามาคุยไปด้วยเดินไปด้วยเอาไป
ก็เดี๋ยว
บ้านอยู่ไหนก็
กาญจนบุรีไง
กาญจนบุรี
ใช่ผมแต่ไม่ครับเกิดอยู่นู่นแต่มาโตอยู่ที่ชัยภูมิอ่ะ
โตที่โน่น อ่า อ๋อชัยภูมิ
อือฮึ
เฮ้ยหลายที่นี่ว่ะ
หลายที่อะไรเป็นคนทุกที่ไงเขาเรียกว่าเป็นคนทุกที่อันเนี้ย
เจอเกิด เออ เกิดยวน ใช่ครับสระบุรี
เออผมรู้แค่นั้นผมไม่รู้ว่าเกิดอยู่แถวไหนอะไรยังไงหรอกเพราะว่าไม่ได้ไปเท่าไหร่
มันมาโตที่ไหนก่อนชัยภูมิ
ใช่ครับ
แล้วได้เมียที่ไหน
เนี่ยเหรอเออเอาปัจจุบันใช่ไหม
เมียคนแรกเอาคนแรกก่อน
โอ้ย
เล่าก่อนนะคนแรกอยู่ไหน
ไม่ ไม่มีหรอก
เล่าไม่ได้แล้วกลัวความลับเหรอเราเนี่ยฮะ
ไม่ใช่หรอกครับมัน ยังไม่พร้อมอ่ะอยู่ดีมาถามเรื่องส่วนตัวมันก็
เอาไม่เอาส่วนตัวเอาไม่ต้องถามเมียเอาถามเอาที่เกิดแต่เมืองนอนเอาดีก่อน
เออเอาแบบ นะ
ไปโตที่ชัยภูมิแล้วเป็นในตัวปะเนี่ย
ไปไหนผมก็อยู่นั่นแหละเรียนอยู่นั่นแหละ
เรียนจบ ลบไหน
จบไปแค่ประถมเปล่าประถมป.6
ประถม
อ่ะ
ป.6
ใช่ครับ
แล้วไปต่อ
ไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อ
ม จบป.6
พอดี ก็ ช่วงนั้นก็มันเศรษฐกิจก็ยังว่าเนาะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะ
เออ
เลยไม่ค่อยได้เรียนไม่ค่อยได้อะไร
เราไปทำอะไรเหรอนี่
ทำงานเลยครับไป
งาน
รายวันไปเรื่อย
อ๋อดำนาเป็นไหม
ๆดำนา
เออ
ดำนาเหรอ
ดำนา
ทำไมอ่ะ
เกี่ยวข้าวเป็นไหม เคยเกี่ยวเคยทำนาไหม
ทำ เคยครับ
เกี่ยวข้าว
เคยครับ
ดำนา
เคยครับ
ตีข้าวเคยตีข้าวไหมไม่ก่อนเขาใส่ตี
ไม่ ไม่ครับ ไม่เคยตีข้าว
เคยใช้รถเกี่ยว
ใช่ครับตีแต่หมาตีแต่หนูอะไรประมาณนี้
โอ้ย
<laughs> เอาละ
ไม่ นี่ก็ไม่แล้วไม่ตีผมไหม แล้วเราจะตีผมไหม
ไม่ตีแล้วก็ผมเป็นคนที่ไม่กล้าสู้คนนะ
ถ้าเขาจะตีเราเป็นไง
วิ่งสิครับผมซ้อมวิ่งทุกวันกลัวอะไร <laughs> ไม่หรอกเขาก็จะไม่หาเหตุผลเหรออยู่ดีๆจะมาตีกัน
เขาเมาไง
เอาเขาเมาเรารู้ว่าเขาเมาเราก็อย่าเข้าไปสิ
เขาเมาเอ้ยมึงเหรอมึงคุยกับเมียกูอย่างเงี้ย
เป็นถ้าเกิดเป็นเจ้าเอา
เออ
ถ้าเกิดเป็นเจ้าเขาจะตีเจ้าเจ้าจะทำไง
วิ่งดิ
ฮะ
รู้อะไร
เราก็เหมือนกัน
เออ เฮ้ยเขาตกปลาเขาไม่เองว่าจะได้ไหมวะ
เฮ้ยเขาเคยได้อยู่นะนี่ตกปลา ไม่ได้ผ่านอยู่ป้ายนะ
เดี๋ยว ขึ้นไปถามเขาดูดิ
เฮ้ยลองไปดูดิไปสัมภาษณ์ดู
เออ ไปมาดิ
ได้ครับไป
ดูเขาตกปลาเขาว่าจะได้ไหม มาดูโอ้โห เบ็ดคันใหญ่เลยมา การตกปลา สวัสดีครับพี่ขออนุญาตถ่ายได้ไหม
ครับ
ถ่ายตกปลาได้ไหม
ได้ได้ได้พี่
เคยได้ตัวใหญ่ไหม
ฮะ
มีปลาตัวใหญ่ไหมอยู่นี่
มีไม่มี
ก็เคยได้กี่ตัวแล้ว
เคยได้ก็
อ๋อ
หลายตัวอยู่เหมือนกันใช่ก็ที่จะได้มา
หลายตัวอยู่นะ ปลาอะไรนะ
สบายพี่สบาย
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ใช่
ยกให้ดูได้ไหมขอดูได้ไหม โอ้ดูโอ้ตัวใหญ่มาก มากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อื
โอ้ใช้เหยื่ออะไรตกทำไมได้ โอ้ขนมปังนี่ลองดูปลาเขาดิลงตัวใหญ่ไหมนี่
แต่นี่อันนี้มันไซส์เล็ก
นี่ สวายปลาสวาย โอ้ตัวใหญ่เว้ย
เล็กอยู่
เฮ้ยมีสวายด้วยอยู่นี่ปลาดุกก็มีไหมี
ม พี่มีหมดเลยปลาช่อนมีหมดเลย
โอ้ตัว เกือบโลเลยเนาะ
โอ้ยมี
อันนี้เอาไปทำอะไรกินเหรอพี่
ฮะ
ไปทำกินอะไรกินเหรอครับ
ว่าผมน่าจะ เอาไปให้คนอื่นนะพี่ใช่
อ๋อแสดงว่ามาเอาแบบ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะพี่บรรยากาศ
ใช่ บรรยากาศใช่เรา
โอเคครับผม
ตกปลานี่คลายเครียดใช่ครับใช่คลายเครียด
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่
แล้วพี่สุพวกเหยื่อพวกอะไรนี่พี่มันกินดีไหมพี่
ขนมปัง
ใช่มันกินดีไหมพี่
ขนมปัง
กินดี
มีเป็นแบบสูตรอะไรหรือเปล่าเป็นเคล็ดลับหรือว่าเป็นแบบ
เนี่ย
พี่
อันนี้เขาชอบตกปลาเบ็
ลองแนะนำให้หน่อยได้เปล่า
ดเขาเยอะเนี่ยอยู่ที่บ้านนะเบ็ดเยอะมากเลย
ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเชื้อเหรอ
ไอ้พลอยเป็นหัวเชื้อ
อ๋อ
เชื้อ
เราฉีดแต่ใช่ไหม เนี่ยครับขนมปัง เฮ้ยกินเปล่า
อ๋อ เออ <laughs> ให้ปลากิน
อ๋อ
มีสูตร
โอเคครับ
จับแล้วไปใช้ไว้จับแล้วไปใช้
เออนี่ครับก็
เออ
บรรยากาศในยามช่วงตอนเย็น
เออ
ในบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเลิกงานก็จะมีพี่ๆนักตกปลานะครับมา นั่งคลายเครียดใช่ครับผมคลาย
นั่งชิวๆกันเนี่ย เออ
นั่งชิลๆริมสะพานนะครับ
สะพาน
ใช่ครับตกปลาลงไปเรื่อยๆดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับผม โอ้ครับพี่
เออครับ มาดูฝั่งนี้ดิ
ฝั่งนี้ก็มีนะครับผมมีทั้งสองฝั่ง
ฝั่ง นี้ก็มี อย่างครับ โอ้นะโอ้นะมาดูปลา
เอ้ยดูวิธีเกี่ยวเหยื่อเนี่ย นี่
อ๋อนี่
นำหน่อยนี่ครับอาจารย์ครับอาจารย์มือโป
มือโปร
แต่มือหรือเปล่าพี่ หยอกหยอกหยอกครับพี่ครับ
จานมือโปร
แล้วพี่ไม่ใส่หัวเชื้อเหรอครับ
ไม่ใส่ครับ
อ๋อแบบเพียวๆเลยเหรอครับ
เพียวเลยเล่นเพียว
นี่ ลองดู หย่อนแล้ว หย่อนลงเลย เดี๋ยวตัวนี้
กินอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ขอบคุณครับผม
จะเอาไซ ส์กี่โล
แต่มันไซส์ใหญ่มันไม่ค่อยกินนี่
ประมาณไม่ถึงโลเนาะ
มันส่วนมากมันไอ้นี่ด้วยนะครับพวกเรือกวนใช่ไหมพี่ส่วนมากจะเป็นพวกเรือ
ใช่ ไม่รู้วันนี้วิ่งมาเนี่ย
ว่า เงียบๆมาหลายวันแล้วนะเรือไม่ค่อยได้
โอ้นี่
ใหญ่
ตัวใหญ่เด้อ
ส่วนมากน้ำขึ้นน้ำกำลังขึ้นเลย
ไอ้น้ำลดเหรอน้ำแห้ง
ใช่ลงน้ำลง โอเคครับพี่ขอบคุณครับที่ให้ความรู้พี่
ขอบคุณครับ ไอ้ลงเอาเบ็ดมาตกไหม
เบ็ดเหรอโอ้โหจะไปเอามาไงครับ
เออ ฝากคนส่งมา
โอ้ขนส่งก็ไม่ใช่ถูกช่วงนี้ก็ราคาเศรษฐกิจก็ยิ่งแพงของผมเอามาก็ตีอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีทั้งพวกสายไฟอีกอย่างหนึ่งเราก็ทำงานด้วยนี่ เย็นมาแล้วก็
เอามาหย่อนนะ ตกเย็นเรามาหย่อนทิ้งไหม
อย่างนั้นมันก็ไม่ได้
ได้ปลาสวายจะกี่ตัวสองตัวก็คุ้มนะ
ใช่ไหม
เออ
ไปลองข้างล่างดีกว่า
ไป โอ้โห
อาจารย์
อาจารย์เว้ย
ดูครับดูหน้าอาจารย์หน่อยครับ
ดับปรมาจารย์เว้ย
ปลาอะไรเนี่ยพี่
สวายครับ
อ๋อ เฮ้ยใจเย็นพี่โชว์ดูตัวหน่อยครับเดี๋ยวขอดูตัวหน่อยพี่แล้วนะครับ
โอ้
โอ้
ยังเลย
ครับพี่ โอ้นี่ครับ
โอ้
ปลาสวายอุ๊ย ได้พี่ ครับเดี๋ยวติดที่ผ้าหน่อยนะผ้าบังนี่ครับโอ้ไม่ใช่ฝีมือผมนะครับนู่นครับฝีมือพี่เขานะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับผม ปลาอะไรนี่เขาเรียกชาวบ้านเจ้าปลาอะไร
สบายเหมือนกัน
อ้าวเหรอก็พูดเหมือนกันนี่ว่า
สบายเหมือนกัน
สบายสบายเหมือนกัน
สบายสบายเหมือนกันแต่นี่ลูกไซส์เล็ก
โอ
อัน้นี้เป็นลูกนะครับ
ใช่ใช่
โอ้ไซส์เล็กไม่เล็กนะใหญ่นะเนี่ยมันเล็กแล้ว
ใหญ่อะใหญ่สามบ้านเจ้าไหม
เออ ใหญ่ใหญ่
อ๋อแล้วโอเคครับเดี๋ยวเอาคืนของพี่เขาก่อนนะครับ ตอนนี้เบ็ดพี่เขาไปนี่ละ นี่ครับผมหลังจากที่เรารอกันมานาน
โอ้ ได้สองตัวแล้วเนี่ย
แม่
มาบ้านกี่ชั่วโมง
ฮะประมาณกี่ชั่วโมงแล้วนะพี่
มาได้กี่ชั่วโมงแล้ว
ยังไม่ถึงชั่วโมงเหรอมาได้ยังไม่ถึงชั่วโมง
อ๋อ ก็มาก็ตอนพักเดียวนี่มั้ง6 โมงใช่ไหมพี่
ใช่ประมาณโอ้
ว่ามานะมาน
มานครับโอเคครับผม
ครับ
มานเว้ย
ครับนั่งจอบเรื่อยๆพี่
เออ